Bang One Running ทัวร์วันนี้เราอยู่ที่ แยกอ่อนนุชตัดศรีนครินทร์ตรงนี้เรียกว่า แยก ตลาดเอี่ยม ที่นี่ก็จะมี ตลาด เช้าๆเย็นๆ ทุกวัน ของกินของใช้เยอะแยะมากมาย เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็น ที่พลุกพล่านหน่อยนะ คนก็จะเยอะ ในซอยนี้ก็จะมีพวกลานรวงต่างๆแล้วก็เดินทะลุไปที่ตลาดเลยเป็นตลาดสด ช่วงเช้าๆ มีของกินของใช้โน่นนี่นั่น ตอนเย็นก็จะเป็นบรรยากาศตลาดอาหาร ตอนเย็น ตอนเช้าก็จะเน้นไปทางพวก เสื้อผงเสื้อผ้า ของกินก็มีบ้าง โอเคนะครับ ทะลุมาที่ รถไฟฟ้าสายสีเหลือง ถ้าซ้ายเราก็จะไปเข้าในเมืองนะ ส่วนถ้าขวา เราก็ไปซีคอนสแควร์ไปปากน้ำ โอเคนะ